สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้ก็พาเดินป่าค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้น้ำฝนพาเดินป่าเนี่ยเราจะได้ให้เจออะไรบ้างนะคะเนาะแต่เมื่อกี้นี้ก็คือบอกเลยว่าลมพัดนี่เย็นสบายมากนะคะ ลมแรงมากๆเลย แล้วก็ภาพแบบน่ากลัวมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศดีๆในวันนี้นะคะโอ้โหที่นี่ธรรมชาติมากป่าไม้คือแบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องฝนก็อยู่ที่จุดสูงๆในบนดอยนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่จะเป็นลมนะคะ โอ้โหลมพัด แบบว่าจะปลิวเราไปได้เลยนะคะ อันนี้จะไม่มีถนนให้เราเดินนะคะเนาะก็ค่อยๆหาช่องทางไปเองค่ะ นี่เลยนะจ๊ะมุดเข้าไปในไม้บ้านอะไรบ้านอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้พวกเราก็มากันสี่คนนะคะ กับพี่สาวค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่กินได้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โอ้โหลมแรงมากจริงๆลมแรงแบบ สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะคะ นี่จ้ะเราก็เดินลงไปหา ขอกินนะคะ ดูค่ะว่าเราจะได้อะไรในวันนี้นะคะ วันนี้ที่เรามาหาก็คือจะเป็นเห็ดค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ เห็ดแดงจ้าอุ้ยมันมีสองดอกนะคะ อยู่ด้วยกันนี่ค่ะ เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากเป็นเวลาหลายอาทิตย์เลยนะคะ เราก็เลย วันนี้เรามาเก็บเห็ดดูค่ะ เมื่อกี้เสียแล้วใบนั้นอะว้าวเจอเห็ดสวยๆเราว่าล้มนะ อันนี้มาจากเป็นทาร่าชานิดหนึ่งนะคะ มาเป็นดอยค่ะเนี่ยสวยมาก จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปแล้วเดี๋ยวให้น้องนาราไปดูที่พี่สาวที่พี่สาวเนี่ยเจอเห็ดบานใหญ่ ๆ เลยนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เห็ดบานบานดอกมาก็คือกำลังขึ้นใหม่ๆนะคะ ดู เมื่อดอกเนี่ยมันก็ยังขึ้นใหม่ๆเนาะเล็กนิดเดียวแต่เนี่ยสวย สอดอกเนี่ยมาสวยเพราะว่ามันอยู่ ติดกันเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นถ้าเอาไปผัดกินหรือว่าช่วงเนี้ยหนูว่ากำลังอร่อยก็คือ มันก็บาได้เท่านี้แหละค่ะนี้ เดี๋ยวถ้ามันบาเยอะหน่อยนึงแม่มันก็จะกินไปตรงนี้แล้วอันนี้จะเป็นมันมียานด้วยนะคะเนาะกลิ่นมันจะหอมอยู่ในตัวของมาเลยอันนี้ มีหลายดอกหลายดอกเลย รัวๆกันอย่างนี้ค่ะ เอาไปตามน้ำพริกได้เลยนะคะ ทุกคน มันจะมีสองชนิดอันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยมันจะมีรสเผ็ดๆหน่อยนึงค่ะ แต่นี่มันจะไม่มีรสเผ็ดมันจะมีความหอมอยู่ในตัวของมัน หลังจากที่เราเก็บเห็ดนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ไปด้วยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ เอาไปกินได้อยู่เหมือนกันนะคะ พี่สาวก็จะเอาแค่ หัวนะคะไปปลายเนาะไปทำเมนูอาหารอย่างเนี้ยค่ะ มันก็จะมีรสชาติแบบอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ได้หลายอย่างเลยนะคะ ได้เห็ดด้วยแล้วก็ได้หน่อไม้ด้วยค่ะ ก็บรรยากาศก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะวันนี้เข้าป่าไม่ได้ขอแบบ เห็ดแบบเยอะๆเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ก็ได้พอกินค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกแล้วก็เดี๋ยวไปตามน้ำพริกกินกันนะคะ ทุกคน อี พี นี้ก็พาไปชมป่านะคะ เดินป่าอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย